มาดูเรื่องของดินฟ้าอากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลายพื้นที่นะคะเจอกับพายุฝนลมแรงบางพื้นที่เป็นพายุฤดูร้อนเข้ามาค่ะทำให้โอ้โหเกิดสารพัดสารเพปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะจุดแรกที่พาไปดูกันค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุป้ายบอกทางที่มันคร่อมถนนยาวๆใหญ่ๆอะค่ะ
โอ้ ครับ
เจอฝนตกลมแรงเมื่อวาน หักลงมาทับรถปาเจโร่คันหนึ่งที่กำลังวิ่งผ่าน
โอ้
ดีจริงๆที่มันเป็นช่วงท้ายรถ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็รถคันนี้สองพ่อลูกอยู่ในรถนะคะดีไม่เป็นอะไรนะคุณพ่อเล่าเหตุการณ์บอก ยังตกใจไม่หายนะคะขับรถมาจากรังสิตจะกลับบ้านที่คลองหลวงค่ะฝนตกหนักลมกระโชกแรงเลยพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเหมือนมีอะไรมาชนท้ายก็เลยจอดรถลงมาดูแค่เปิดประตูเท่านั้นล่ะค่ะมันไม่มีใครมาชนเลยแต่มันเป็นป้ายบอกทางที่อยู่เหนือหัวขึ้นไปเนี่ยมันลงมาทับที่รถโชคดีจริงๆที่คุณพ่อแล้วก็ลูกสาวไม่เป็นอะไรนะคะ
ครับ
พอเรามาติดกำลังขยับตามคันหน้า ได้ยินเสียงตู้มเลยผมนึกว่ารถชนท้าย
ครับผม แล้วคุณพ่อมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากรังสิตนะครับ
มาจากรังสิตกำลังจะกลับบ้านนะครับ
ครับบ้านอยู่คลองหลวงครับ
อ๋อ ตอนนั้นลมมัน
ลมแรงมาก
มีฝนมีลมยังไงไหมครับ
ลมแรงมากฝนแรงมาก
อ๋อมีลมมีฝนแรงมากด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ต่อมาที่ชัยภูมินะคะเป็นพายุฤดูร้อนโอ้โหมาแรงมากเลยนะคะซัดถล่มบ้านเรือนของชาวบ้านหลายพื้นที่ในอำเภอหนองบัวแดงเลยค่ะบางบ้านหลังคาปลิวไปทั้งแผงไฟฟ้าดับต้นไม้ใหญ่หักโค่นลงมาดูหลังนี้หลังคาเหลือเสี้ยวเดียวเหลือครึ่งเดียวเอาเสาไฟฟ้าก็เอียงตามไปด้วยยังมีต้นไม้หักล้มลงมาด้วยนะคะขวางถนนมีรถบรรทุกไก่คันหนึ่งค่ะบรรทุกไก่ชำแหละมาจากเพชรบูรณ์จะมาส่งที่อำเภอหนองบัวแดงนี่แหละเสียหลักตกข้างทางนะคะคนขับได้รับบาดเจ็บและสภาพรถก็อย่างที่เห็นยังไม่หมดแค่นี้ค่ะยังมีที่ขอนแก่นมาทั้งลมทั้งฝนและลูกเห็บเขาบอกขนาดเท่าเหรียญบาทเลยนะคะ
ครับ
ไปหนักกันอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่แล้วก็อำเภอสีชมพูค่ะพอทุกอย่างสงบลงมันตกลงมาอย่างเงี้ยสัก2 ชั่วโมงชาวบ้านออกมาเก็บเนี่ยค่ะลูกเห็บ เนี่ยอันนี้ลูกจิ๋วๆเล็กๆใช่ไหมคะแต่ที่ใหญ่สุดๆที่เจอก็คือขนาดประมาณเหรียญบาทนะคะถ่ายคลิปวิดีโอเก็บกันเอาไว้ค่ะทีนี้ยังมีลมพายุไปพัดหลังคาบ้านเรือนของชาวบ้านในหมู่3ตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่ปลิวหายนี่ดูต้นไม้ต้นนี้ค่อยๆเอ็นลงเอ็นลงแล้วก็ล้มตึ้งขวางถนนอยู่แบบนี้ค่ะ
ครับ
นะคะที่ล่าสุดเนี่ยนายอำเภอก็เข้าไปให้การช่วยเหลือสำรวจความเสียหายของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกันแล้วนะคะทีนี้ดูที่กรมอุตุกันหน่อยค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า มีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะทำให้มีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะแล้วบางพื้นที่อากาศร้อนจัดนะคะแล้วก็อาจจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นได้นี่คุณผู้ชมพายุฤดูร้อนเนี่ยจะมีต่อเนื่องไปตั้งแต่วันนี้จนถึง2พฤษภาคมนะคะ แล้วคุณผู้ชมอยากให้ดูอุณหภูมิกันก่อน
ครับ
อุณหภูมิวันนี้คือร้อนจริงๆร้อนสุดคือที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ
ครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ 42.5 องศาเซลเซียส
โอ้โฮ
โอ้โห อบไก่สุกนะ
เกือบ43แล้วนะ
ขนลุก
ครับ
ไม่ได้หนาวแต่ขนลุกมันร้อนอะไรได้ขนาดนี้
อืม
นะคะยังมีที่อุดรนะคะแล้วก็อุทัยธานี 40 องศากว่าๆปทุมธานีไม่น้อยหน้า 38.5 องศาวันนี้จะเป็นยังไงคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกกับเราหน่อยว่า
ครับ
มันร้อนขนาดนี้จริงๆหรือเปล่าหรือมันร้อนขนาดไหน
อืมนะฮะก็ต้องระวังด้วยนะครับทั้งเรื่องของความร้อนแล้วก็ระวังเรื่องของฝนฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ